กับสิทธานะครับก็อยู่กับผมนะครับ Bossaพาเพลินเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เห็นปุยๆกันนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดเกี่ยวกับแสงอัลตราไวโอเลตทุกคนก็จะงง เอ้า เราถือปุยๆมาทำไมตัวประกอบฉากครับ ไม่มีอะไร อ่ะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแสงอัลตราไวโอเลตหรือว่าเรียกย่อๆคือแสง UV นั่นเอง แล้วก็ก่อนจะไปฟังกันเนี่ยก็ intro มา เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับว่าแสง UV มาจากไหนบ้าง แน่นอนครับ ก็อย่างที่บอกไปแสง UV ทุกคนก็น่าจะได้ยินโฆษณาในโลชั่นกันอยู่แล้วนะว่าแสง UV เนี่ยก็มาจากดวงอาทิตย์ มาจากแสงหน้าจอแสงไฟอะไรก็ตามมาได้หมด แต่แค่มันมีเรื่องที่อ่อน น้อยมากๆ พวกแสงพวกนี้ยกเว้นดวงอาทิตย์นะก็จะมีเยอะค่อนข้างเยอะอยู่ ก็จะเห็นในโฆษณาพวกโลชั่นเนาะต่อไปเราก็จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องข้อดีข้อเสียของลำแสง UV นั่นเอง ซึ่งผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องข้อดีกันก่อนเลยนะ ข้อดีเนี่ยก็คือ มันเนี่ยสามารถ ช่วยหลายอย่างได้ อย่างเช่นเอ่อใครอยากเปลี่ยนสีผิวก็สามารถเปลี่ยนได้ อย่างแบบเราสีผิวขาวแบบอยากเป็นแบบหนุ่มนิโกรก็ ฟึบเปลี่ยนเป็นสีดำได้อะไรพวกนี้นะ ต่อไปก็คือแสง UV เนี่ยมันมีพวกวิตามินจากธรรมชาติ ก็คือแสงแดดนะฮะตัวแรกเลย อันนี้มันจะมีแค่นิดเดียวนะ ส่วนต่อไปก็คือมันช่วยบรรเทาผิวหนัง อย่างคนเป็นโรคแบบเนี่ยโรคเท้าเป็นสะเก็ดอะไรพวกเนี้ย แสง UV มันก็จะช่วยได้นะ แล้วถามว่าผมเคยลองแบบ ชูเท้า จอดวงอาทิตย์ชวิงชวิงชวิงประมาณแบบหนึ่งชั่วโมงไม่ไหม้นะ ทายาดีกว่าครับถ้า คุณหายจากตัวผิวหนังแบบแข็งๆของผมอะแล้วไปเป็นตัวเท้าพองแทนอีกก็ไม่ไหวนะ
เราขอเตือนทุกท่านไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงลมหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยก็อย่าถือสาผมเลยนะ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาเช็คตอนตัดวิดีโอนี่แหละ แล้วก็เพิ่งรู้ว่าลมเนี่ยมันเข้าแรงมากแค่บางช็อตผมก็จะพยายามตัดส่วนที่มีการเสียงลมเข้ามา แล้วก็เอาส่วนที่เป็นความรู้เข้าไปหรืออาจจะพากย์แทนนะครับ
ต่อไปเนี่ยก็คือเอ่อ เป็นสิ่งที่ง่ายๆเลย ก็คือรักษา รักษาแบบพวกผิวหนังนั่นแหละ ก็อย่างที่ผมพูดไปในข้อเมื่อกี้เลย ซึ่งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ดีนั่นเอง ซึ่งตอนแรกผมก็งงนะว่าทำไมมันเกี่ยวกับอารมณ์ดียังไง ผมก็ไปอ่านรายละเอียดมาแล้วก็คือเรื่องอารมณ์ดีเนี่ยมันเกิดจากว่าเราได้รับแสงอ่อนๆนะ แสง UV อ่อนๆแบบ ที่เวลาหน้าหนาวที่ทุกคนชอบงีบหรือหลับกันอารมณ์ดีกันอะไรพวกนี้เพราะว่ามันจะมีแสงจากดวงอาทิตย์เป็นแสง UV อ่อนๆส่องลงมาชวิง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 แล้วก็จะทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นก็คือ หลายอย่างนะ อย่างคนที่แบบค่อนข้างขี้โมโหก็จะจะเย็นลง อันนี้ที่ผมอ่านมานะ แล้วก็ <coughs> ที่เรางีบกันบ่อยๆในช่วงฤดูหนาวก็เพราะว่าแสง UV ในระดับหนึ่งเพราะว่าแสง UV เรา เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเวลาได้รับแสงอ่อนๆเนี่ย เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเวลาได้รับแสงอ่อนๆเนี่ยเราก็จะทุกคนต้องเป็นละแบบได้รับแสงอ่อนๆแบบเออริบหรี่ริบหรี่ก็จะง่วงเนาะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแสงสว่างเกินไปนอนไม่หลับมืดเกินไปนอนไม่หลับจะต้องมีแสงนิดนึง ก็ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะมันก็ทำให้เราหลับง่ายขึ้นนะฮะ แต่จริงๆผมว่าข้อเสียของลำแสง UV เนี่ยก็เยอะนะต่อไปก็คือ ผิวหนังเนี่ยแสบไหม้แดงก็คือแตก ตากแดดนานเกินไปทุกคนเวลาไปทะเลก็น่าจะเจอแหละตากนานปั๊บผิวแดงแตะนิดโดนอะไรลมนิดเดียวแบบแสบแสบแบบจะเป็นจะตายอันนี้ก็คือข้อเสียเลยนะอย่าง ต่อไปนะฮะก็คือเรื่องระบบภูมิคุ้มกันมันเป็นอะไรที่สำคัญต่อร่างกายมากเลยนะเราก็ไม่ได้นอกเรื่องนะก็คือเวลาตากแสง UV นานเกินไประบบภูมิคุ้มกันเนี่ย เสียหายได้หรือตายได้นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น เรื่อง เกี่ยวกับแสง UV โดยเฉพาะนะก็คือ เวลาส่องแสง UV เนี่ยทุกคนก็รู้เนาะก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลย เซลล์ผิวหนังมันอาจจะ ไหม้เป็นมะเร็งผิวหนังหรือว่า แสบร้อนอะไรก็เป็นไปได้ครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาแช่นานเกินไปมันอาจจะส่งผลเข้าไปในร่างกายเราก็คือ เซลล์ของดีเอ้ย ดี เอ็น เอ เนี่ยมันอาจจะเกิดอาการผิดปกติหรือว่าเสียหายได้ต่อไปก็คือเป็นอันตรายต่อดวงตา อยู่แล้วหรอครับเรื่องแสง UV เป็นอันตรายต่อดวงตาเนี่ยก็ทุกคนก็จะเคยได้ยิน อย่าจ้องแบบดวงอาทิตย์นานนะตามันจะบอดแน่นอนครับว่ามันก็คือความจริงจากลำแสง UV นั่นแหละอ่าอันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วต่อไป ก็คือ เรื่องที่เป็นเอ่อ ต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ผมก็ไม่เคยเจอนะก็คือดูแก่ก่อนวัยก็น่าจะประมาณอารมณ์แบบว่าผิวหนังย่นหรือว่า แบบว่าก็ได้นะฮะผิวหนังย่นก็คือแก่ก่อนวัยนะผมก็ค่อนข้างงงนิดนึงคือผิวหนังเรามันละลายอะไรประมาณนี้เหรอครับ นั่นแหละฮะที่ผมงงนะแล้วก็เพื่อนๆบางคนเนี่ยน่าจะถามมาว่าพี่ครับพี่ครับน้องครับน้องครับแล้ว ควรจะใช้ลำแสง UV ดีไหม หรือว่าควรไปแบบทำแบบพวกศัลยกรรมด้วยแสง UV ดีไหม ถ้าถามผมนะ ผมไม่รู้ครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่เพราะว่าผมก็ไม่เคยทำ ผมก็ไม่เคยทำเนี่ยเนี่ยผมก็ไม่เคยทำ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากตากแสง UV ก็ ธรรมชาติครับดวงอาทิตย์ธรรมดาธรรมดาเลยช่วยคุณได้นะ หรือว่าใครมีปัญหาการนอนหลับอะไรพวกนี้ก็แสง UV เล็กๆน้อยๆก็ช่วยได้ แล้วนะครับวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย โอ้ยอย่าโอ้ยไปไปไป ไป